ตอนสึนามิ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมน้ำทะเลถึงลดลงไปมากจัง
หนีเร็วสึนามิกำลังจะมาทางนี้เลยครับทุกคนมาที่สูงๆไว้นะครับทางนี้เลย
นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะคะเนี่ยสึนามิมันมาได้ยังไงคะ
สึนามิเป็นกลุ่มคลื่นที่มีความยาวคลื่นมากขนาดหลายร้อยไมล์เกิดจากคลื่นน้ำจำนวนมหาศาลถูกผลักดันให้เคลื่อนที่ในแนวดิ่งอันเนื่องมาจากการเกิดแผ่นดินไหวใต้ท้องทะเลครับเพื่อลดความสูญเสียของชีวิตและทรัพย์สินควรปฏิบัติดังนี้นะครับ หนึ่ง เมื่อมีการแจ้งเตือนภัยสึนามิให้รีบออกห่างจากทะเลและขึ้นไปอยู่ในที่สูงและปลอดภัย สอง ไม่อยู่ใกล้แหล่งน้ำที่เชื่อมต่อกับทะเล สาม อย่ายืนรอดูสึนามิ สี่ ถ้าเรืออยู่บริเวณชายฝั่งและเวลาน้อยให้ทิ้งเรือและรีบหนีไปที่สูง ห้า ถ้าเรืออยู่ในทะเลให้ลอยเรือกลางทะเล หก ห้ามหลบอยู่ในรถยนต์ เจ็ด ถ้าถูกคลื่นซัดไปให้พยายามหาที่ยึดไว้ แปด ประหยัดแบตเตอรี่มือถือสำหรับใช้ในยามฉุกเฉิน เก้า ต้องมีสติและคิดว่าควรทำอย่างไรต่อไป สิบ ฝึกซ้อมรับภัยอย่างสม่ำเสมอครับ เอาละภารกิจต่อไปก็คือการทำความสะอาดและฟื้นฟูชายหาด เออแล้วก็ปักป้ายบอกเส้นทางอพยพด้วย
โอ้ไอซี